สวัสดีครับ ภาษาอังกฤษวันละนิดโดย Aroon C นะครับ วันนี้ company company แปลว่าบริษัทนะครับ เราจะมาดูนะครับว่า company แปลว่าอะไรได้บ้าง limited company limited company แปลว่าบริษัทจำกัด หรือบางทีก็ company limited นะครับ company man company man พนักงานบริษัท เช่น I am a company man I am a company man Company union company union สหภาพแรงงานเฉพาะบริษัท คือในบริษัทนั้นๆก็จะมี company union นะครับ Company ยังมีความหมายอื่นด้วยนะครับ เราก็จะมาดูที่ผมกำลังจะบอกอยู่นี้นะครับ ความหมายว่าเพื่อนฝูง หรือการคบค้าสมาคม หรือแขกนะฮะแขกในที่นี้เป็นแขกรับเชิญนะครับ We are having company dinner at B K K restaurant. We are having company dinner at B K K restaurant. แปลว่าเรามีแขกร่วมรับประทานอาหารมื้อค่ำกับเราที่ร้านอาหาร บี เค เค นะครับ อันนี้ก็คือความหมายของคำว่า company นะที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ